Evade เกมที่พวกเราเนี่ยต้องมาหนีผีที่เป็นตัวกระดาษที่ทุกคนกลัวกันท่านผู้ชมเนี่ยกลัวตัวกระดาษกันหรือเปล่าถ้าผมกลัวผมกรี๊ดแตกหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ 4GamingGG กดติดตามให้ถึง 2,000 ซับ
โอเคท่านผู้ชมแล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกม Evade เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมกลัวแบบ ทุกคนกลัวไอ้พวกไอ้โอ้โหไอ้พวกกระดาษนี่จริงๆอ่ะท่านผู้ชมใครกลัวกระดาษ A4 เดินได้นะกลัวกระดาษ A4 หน้าลูกแค่นั้นนะท่านผู้ชมกลัวโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูฮันแน่ตาเอ๋ตัวเองฮันแน่เป็นไงแค่นี้ท่านผู้ชมจะกลัวหรือไม่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเจอตัวอะไรบางอย่างเดินตามตูดมา แค่นั้นผู้ชมกลัวท่านผู้ชมควรกลัวนะท่านผู้ชมเจอไอ้เศษกระดาษวิ่งมาเนี่ยท่านผู้ชมต้องกลัวแบบขี้หดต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 ดหายทันทีเลยมันวิ่งไล่ไม่หยุดจนกว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถ survival จากมันได้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ ง่ายๆนะท่านผู้ชมหนีแค่นั้นและเทคนิคนะอันนี้คือ F โอเคกด E นะทุกคนเทคนิคนะท่านผู้ชมทุกคนเห็นรูปหัวกะโหลกนั่นไหม คงให้เล่นแค่นี้จริงๆอ่ะเนี่ย เอาเป็นว่าชนะแล้วครับ easy ครับ โบนัส begin in เนี่ย ที่ไหนอ๋อ แล้วไงต่อ ไอ้แดงๆนั่นคือ ที่มอนจะเกิดป่ะท่านผู้ชมที่ตัวเศษกระดาษ A4 จะเกิดแต่พวกเราเนี่ยผมก็ไม่รู้จะมีตัวอะไรบ้างพวกเราลองไปชมกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะอดดูเลยอ่ะ ขึ้นไปเร็วๆดิ เอ้ย my friend โอ้โห ตั้งกี่ชั้นเนี่ยเพื่อน แหมไม่ให้กัก A4 เข้ามาหน่อยเหรอ โอ้เนี่ยเดี๋ยวอ้วล่ามาให้นะรอแป๊บนึง เดี๋ยวอ้วจะมาทดสอบความแข็งแกร่งตกใจ อ้วจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของ โล่นั่นหน่อยว่า มันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าอ่ะมันอยู่ไหนวะมอน เอ้ยโย where are mon มอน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  I'm here Among Us I'm here bro Okay not me not me เกือบเลยแน่จริงเข้ามาดิโบอ้าวหายไป Freddy ไอ้โอ้เอ้ยโยเพื่อนเนี่ยแน่จริงมาดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันกระโดดมันกระโดดข้ามมันกระโดดข้ามได้กำแพงไร้กำแพงปลอมครับท่านผู้ชมอย่าซื้อเลยอย่าหาซื้อกำแพงนั้นมันของปลอมอยู่เนาะของปลอมห้ามซื้อของปลอมห้ามซื้อ เฟรดดี้ ท่านผู้ชมกลัวเศษกระดาษแค่นี้จริงๆอ่ะผมไม่กลัวฮะ เห็นไหมก็แค่นี้ก็ไม่ไล่ตามละเฮ้ยเฮ้ยมันหน้าจอสั่นแปลว่ามันใกล้ โอ้ยเพื่อน my friend my friend มาช่วยแล้วกดอะไรกดลืมกดอะไร กดอะไรกด Q กด Q โอเคโอเคเพื่อนแอมมาแล้วแอมมาช่วยแล้ว โอ้โมกุส เอ้ยเฮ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 ้ยมันใกล้มันใกล้บ่เฮ้ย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 วะเฮ้ย ยังจะมาอีกเหรอ เฮ้ยเงียบแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่เงียบไม่เงียบ มองกู ผมเจอ Among Us ผมเจอ Among Us เฟรดดี้แล้วนะ ดูดูดู เอ้ยติด โอเคโอเคอย่าโวยวายฮะถ้ายังไม่ตายอย่าโวยวายฮะ โอเค โอเค Yo my friend เห็นรูปหัวกะโหลกนะไหมเราควรไปช่วยอะฮะ ไอ yo my friend อ้วมาช่วยแล้วอ้วเป็นฮีโร่ เอ้าเฮ้ยกดไม่ติดชี้หายแล้ว โอเค my friend my friend กดไม่ได้มันกดไม่ได้ผมจะเป็นเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ้ยกดอะไรกด โอ้ยกดอะไรเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมลืมปุ่มอะ ไอ้หยา my friend อีตายบรว่ามาแล้วกดอะไรวะ กดอะไรอะ เฟรดดี้ไล่ตามหลังเฟรดดี้ไล่ตามหลังชัดเจน ไฟกระพริบด้วยโอ้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ไล่แล้ว โอเคเขาไม่ไล่นะ มันอย่าดักทางบันไดแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิครับแหม เน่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 เอากระแพงหาย กระแพงหายเพื่อนไม่ โอเค รอดแล้วโอ้โคตร easy เลยอะแม่ โอเคได้อีกมา250 บาทแล้วก็ดาวอีก45นั้นน่าจะเป็นเลเวลนะ ก็แค่นี้ท่านผู้ชมมันไม่น่ายากเลยในการหนีกระดาษ A4 วิ่งได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวต่อไปคือตัวอะไรมาดูกัน มีท่าเต้นด้วยเหรอเฮ้ย อ๋อกดอะไรท่าเต้นอ่ะ เฮ้ยมีไฟฉายให้ด้วยอ่ะเฮ้ยเพิ่งรู้ ผมซื้อไฟฉายมา แน่จริงก็มาดิครับ3 2 1มากี่ตัว ใครเนี่ย Imposter Special Round Imposter Among Us Kill You เอ้ยอย่าบังดิ คุณจะได้เป็นพวกมันเหรอหรือว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจมันมีตัวหนังสือบังแล้วมันหาย โอ้ย เสียงอะไรนักหนาเนี่ย โย่เพื่อน โอ้โหหัวกะโหลกเต็มหลังเลย ไอ้โย่มันยิงได้ด้วยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เอ้ยผมเจอหน้าคนกระดาษ A4 โอ้เอ้ยผมจะโดนหน้าคนกระดาษ A4 ไล่ฆ่า Help me เราจะเป็นฮีโร่ของเกมนี้ฮะท่านผู้ชมต้องจดจำชื่อผมไว้ว่าในนามของฮีโร่ว่าผมเป็นคนที่ช่วยชีวิตคนทั้งหมดคนทั้งโลกนี้ให้รอดคนทั้งโลกให้รอดจากตัวกระดาษ A4 เดินได้ นี่ my friend กด ปกติมันกดอะไรอุ้มนะ เพื่อนฉันลืมกดอะไรอุ้มนะ เนี่ย กดอะไรอุ้มนะไอโย my friend อุ้มเพื่อนใครมาแหน่เพื่อน ขอ โยนสักที่หนึ่งนี่ กดนี่ฮะท่านผู้ชมกด E เพื่อชุบนะทุกคน ปิดด้วย yes easy แค่นี้ก็ผ่านแล้ว มีกี่ดาวเนี่ย มันมีกี่ด่านเนี่ย โอเคผ่านไปอีกรอบหนึ่งนะ อ้าวเลิกด่านใหม่แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเป็นว่านะเพราะเราจะกลับไปที่เมนูเพราะเราจะไปดูที่shop กันนะว่ามันมีอะไรบ้างมี night vision ให้ซื้อมี lantern ขอบคุณครับ โอเค item shop ก็ มีนาฬิกา มีเวลาแล้วก็มีเรดิโอแล้วก็มีเรดาร์แล้วก็ดินสอสีเอาไว้ทำไม โอเคขอบคุณครับมีโซดามี อันไหนนะที่เขาเอามาป้องกันอ่ะอันนี้ beacon น่าจะเป็นแสงยิงขึ้นนะแล้วก็ อันนี้เพิ่มความเร็วแน่นอนต่อกันเลย อีกสักรอบไม่เป็นไรไอโยนี่มอนเกิดใช่ป่ะแน่จริงก็มาดิมอนโดเนี่ยลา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 เนี่ย ผมจะเกิดนี่2 1ผมอยู่ตรงนี้ผมก็จะถอยเอ้ยติด ผมเกลียดเกมนี้ครับ ไม่เป็นสวยไม่เป็น ไม่ตายด้วยไม่เป็นสวยไอกระดาษ A4 เดินได้ไหม <laughs> ตอนนี้ผมไม่ชอบ you know <laughs> เพื่อนจงบอกฉันทีว่าเกมนี้อุ้มอย่างไร โอเคผม ด่านแค่นี้จริงๆอ่ะโอ้ยด่านเล็กกระปุ้ยนุ้ย โอเค yo my friend คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงแหม่สวัสดีครับ คุณผู้หญิงชื่อไลฟ์คำว่าชีวิตเนี่ยท่านผู้ชมเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับเธอเนี่ยชื่อว่าไลฟ์แปลว่าชีวิต ว่าชีวิตของเธอยังสามารถอยู่รอดจนถึงวันสุดท้ายและคณะสุดท้าย และท่านผู้ชมจะเห็นอันนั้นเดินมาเอาเป็นว่าผมจะอยู่ตรงนี้แล้วก็หนีสิครับรออะไรโอ้โห โอ้โหจะอยู่ทำไมล่ะเจออย่างนี้แหมโอ้ยมันตามหลังผมสวัสดี my friend ไม่ มันอุ้มอยู่ อ๋อรู้แล้วกดอะไรกด Q เอ้ยอย่าถือแบบนี้ดิถลายไปกับเพื่อน แหมเวลากดอุ้มนี่ถือดีๆบ้าง แหมเอ้าเฮ้ยชุบสิ thank you for your attention ไปแล้วนะจำไว้ทุกคน กด Q เพื่อเป็นการอุ้มนะ ผมจะช่วย my friend เว้ยงั้นเอาเฮ้ย my friend my friend my friend งั้น ผมมาช่วยแล้วครับผมผู้หญิงเอากระโดดไม่ได้อะเอ้ย ผมจะพาเธอไปที่ไกลที่สุด แล้วก็ทิ้งเธอไว้ตรงเอาอยู่ไหนวะ แล้วก็ revive ท่านผู้ชม เพื่อเป็นการช่วยเพื่อนแม่ผมเป็นคนดีแค่ไหนนะช่วยเพื่อนสวัสดี
Boy, Milo is so freaking sassy. Boy, Milo is.
ผมเกลียดเกมนี้ ท่านผู้ชมเนี่ย ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ ท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นว่าผมทำอะไร แล้วผมเนี่ยอยู่ดีมีพระเจ้าก็ส่งผมมาเกิดนะท่านผู้ชม ผมก็ได้มีชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม ครั้งนี้ผมจะ survival ให้นานที่สุด วิหารตรงโน้นแล้วมอนอยู่ไหนอยากเจอมอนไล่ล่าสวัสดีครับแม่ come on baby แม่แค่นี้ก็ตาไล่ตามมาเลย จะเอ๋คุณผู้ชายไล่ตามมาสิครับโอ้อย่ามาแห่ จะเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมครั้งนี้เนี่ยมอนจะเกิดภายในอีก5วิสุดท้าย 2 1 ไปแล้วนะ Come on baby Let's go Let's high team up ไอ้โยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงมาแอบตรงนี้มันไม่ดีนะ ถ้ามันคุณผู้หญิงอาจจะโดนไล่ล่าทางอ้อมก็ได้นะ ผมพูดเตือนไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนก็คิดผู้หญิงไม่ยอมไปช่วย ให้ผู้ชายต้องยืนรอสุดยอดไหมล่ะ คุณผู้หญิง ไปช่วยเดี๋ยวนี้ จะช่วยไม่ช่วย ถ้าไม่ช่วย ผมก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะ เอาไง ผมไม่ช่วยแล้วนะ ไปแล้วนะอย่ามันไม่มันไงท่านผู้ชม แม่สวัสดีครับ เอ้ยไอหน้า ไอกระดาษ A4 สวัสดีครับแหมให้ผมฮิวไหมนี่ แย่งซีนผมอีก มันจะช่วยคุณผู้หญิง คุณมาแย่งซีนแบบนี้มันไม่ถูกไหม เอ้ยมันมีตัวไร้ตัว มัน สองตัว มันมีตัวไล่มาสองตัวไล่ตามตูดผม เฮ้ย แหมอ้ายหน้าแบบนี้อ้ายก็ถูกใจผมสิ เอ้ยเสียง ไม่ เอ้ยเอาเป็นว่าเกมเนี้ยแค่กระดาษ A4 นี่ไปกลัวเนี่ยเอาไฟฉายหยิบขึ้นมาเปิดส่องหน้าผีได้เลยทีนี้ผีไล่ตามตอนแล้วทีนี้ เอ้ยทะลุกำแพงได้อีกโอ้โห พี่จะบุญพี่จะโหดไปไหนเนี่ยทะลุกำแพงมาหาผมไอ้เนี่ยแค่ผีโอ้โห แค่นี้มันก็ล้มอ่ะโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมเดินผ่านให้ดูเลยเอ้ยอย่า โอเค แหม ไอ้ไล่ตามแบบนี้นี่สวนอะสวนนี่สวนอะ แหมท่านผู้ชมก็สมควรแก่เวลาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยคนไหนที่สนใจอยากเล่นแบบนี้เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่อยากโดนกระดาษ A4 ไล่ล่าเนี่ยไปเล่นเกมนี้เลยกระดาษ A4 ไล่ล่าลองไปเล่นกันดูและท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยกำลังเดินอยู่ดีๆเดินในห้างสรรพสินค้าเนี่ยแล้วมีกระดาษ A4 วิ่งออกมาวิ่งไล่หาคุณเป็นรูปร่างต่างๆแล้วมีเสียงอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญเนี่ยมาวิ่งไล่ตามท่านผู้ชมและท่านผู้ชมรู้สึกกลัวแต่ท่านผู้ชมก็ไม่กลัวท่านผู้ชมจะวิ่งหนีมันหรือไม่ถ้าท่านผู้ชมเจอกันจริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันอะคามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ